สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์คู่มวยก่อนชก ส่วนใหญ่นะครับในการวิเคราะห์ก็จะเป็นคู่มวย ในรายการ one championship ในคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับก็จะพาท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านนะครับไปวิเคราะห์คู่มวยในศึก one ลุมพินี เก้าสิบสี่ ซึ่งมีโปรแกรมที่จะชกกันในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคู่นำในรายการ ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าจะชกกับ อาคีฟ กูลูซาดา ดาวรุ่ง ฟอร์มสดจากประเทศอาเซอร์ไบจันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ การชกในไฟนี้ทางผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าหวัง เป็นอย่างยิ่งนะครับจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งก่อนที่จะไปวิเคราะห์ ไปส่องดูประวัติและสถิติการชกของทั้งคู่ก่อนครับ มาดูทางด้านผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าก่อนครับ น้ำหนักนะครับที่ชก หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด ปอนด์ มีส่วนสูง ห้าฟุต หก นิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร เป็นชาวไทยอายุ ยี่สิบห้า ปี มาดูสถิติ หก ไฟต์ล่าสุดใน ONE ชนะน็อกเอายกสอง ซ่อนลักแฟร์เทคใน one ลุมพินี สามสิบแปด ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยกฮวม ฟิลิเป้ใน one ลุมพินี สี่สิบเจ็ด ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยก เพชรวิชิตสิงห์มาวินใน one ลุมพินี ห้าสิบหก แพ้น็อกเอายกหนึ่ง เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีใน one ลุมพินี หกสิบห้า ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยก สมิง ดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนใน one ลุมพินี เจ็ดสิบหก และครั้งล่าสุด แพ้น็อกเอายกสาม ยอดเหล็กเพชรออาจริยะใน one ลุมพินี แปดสิบห้า มาดูทางด้านอาคีฟ กูลูซาดานะครับน้ำหนักที่ชก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ปอนด์ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลกรัม มีส่วนสูง ห้าฟุต เก้า นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร จากประเทศอาเซอร์ไบจัน อายุแค่ สิบเก้า ปี มาดูสถิติการชกใน ONE นะครับแค่ สอง ไฟต์นะครับ ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยกฮารูโตะ ยาซูโมโตะใน one ลุมพินี เจ็ดสิบสอง และครั้งล่าสุดชนะ ที เค โอ ยกหนึ่ง สมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนใน one ลุมพินี แปดสิบห้ มาเปรียบเทียบสถิติการชกของทั้งคู่นะครับในวันนะครับผึ้งหลวงบ้านแรมบ้านะครับก็จะมีสถิติการชก และมีประสบการณ์ที่ มากกว่านะครับ ชกในวันนะครับมาหลายไฟต์เลยทีเดียวนะครับ ก็มาสะดุดในสามไฟต์สุดท้ายนะครับคือแพ้น็อกเอายกหนึ่งเจ้าเสือใหญ่มองเที่ยวธนบุรีนะครับแล้วก็ มาชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกันสามยกนะครับสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนแบบสูสีนะครับท่านผู้ชม แล้วเข้าครั้งล่าสุดนะครับแพ้น็อกเอายกสามให้กับยอดเหล็กเพชรอชิยะไปนะครับ ก็ฟอร์มมาดาวลงนะครับในช่วงไฟหลังๆนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ ดีนะครับชนะรวดมาหกไฟต์นะครับ ส่วนทางด้านอาคีฟในวันสองไฟต์ล่าสุดนะครับก็ไม่เคยแพ้ใครนะครับ เพียงแค่สองไฟต์เท่านั้นเองนะครับที่ชกในวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับอายุอย่างน้อยนะครับแค่สิบเก้าปีนะครับหัวข้อนะครับในการวิเคราะห์มวยคู่นี้นะครับก็มีห้าหัวข้อ เช่นเดียวกันนะครับกับในคลิปที่ผ่านมานะครับในกติกามวยไทยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับน้ำหนักหมัดศอกนะครับ หัวข้อที่สองความอึดของคาง หัวข้อที่สามนะครับความอึดของหน้าท้องลำตัวหัวข้อที่สี่รูปร่างช่วงชก หัวข้อที่ห้าจังหวะฝีมือในการออกอาวุธนะครับ มาดูหัวข้อที่หนึ่งนะครับน้ำหนักหมัดศอกนะครับก็ถือว่าน้ำหนักหมัดศอก ถือว่าสำคัญมากนะครับถ้าหมัดหนักๆนะครับ ก็ มีโอกาสนะครับนับน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับ ในการออกหมัดศอกของทั้งคู่นะครับก็ถือว่า ออกหมัดได้ดีเยี่ยมยอดทั้งคู่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ทางอาคีฟนะครับ จะออกหมัดได้รวดเร็วกว่านะครับ จังหวะช่วงชกที่ดีกว่านะครับท่านผู้ชมน้ำหนักหมัดนะครับแล้วก็จังหวะออกหมัดได้รวดเร็วกว่านะครับผมให้ทางอาคีฟนะครับสิบเก้าคะแนนนะครับให้ทางผึ้งหลวงนะครับ สิบแปดคะแนนนะครับเหลื่อมอยู่นิดๆนะครับสำหรับอาคีฟนะครับในหัวข้อที่หนึ่งนะครับหัวข้อที่สองนะครับความอึดของคาง ในหัวข้อนี้นะครับก็ถือว่า ความอึดของคางก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แต่อาคีฟยังไม่เห็นนะครับ ในสองไฟต์ล่าสุดนะครับ ไม่โดนนับน็อกนะครับโดนหมัดคู่ต่อสู้ ไม่ชัดเจนนะครับ ทางผึ้งหลวงนะครับที่แพ้มานะครับแพ้น็อกให้กับยอดมวย ทั้งสองคนเลยนะครับใน สองไฟต์นะครับที่แพ้น็อกนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่า เป็นยอดมวยนะครับ ที่แพ้ให้กับนักมวยทั้งสองท่านนะครับ ในหัวข้อที่สองนะครับความอึดของคางนะครับผมให้ คะแนนเท่ากันนะครับให้ทางผึ้งหลวงสิบเก้าคะแนนให้ทางอาคีฟสิบเก้าคะแนนนะครับมาดูข้อที่สามนะครับความอึดของท่านท้องลำตัวนะครับ ความอึดของหน้าท้องลำตัวนะครับก็ถือว่าผึ้งหลวงนะครับชกมวยไทยมาอย่างโชคโชนนะครับน่าจะดีกว่าทางอาคิฟนะครับอาคิฟก็เคยต่อยมวยไทยมาเหมือนกันนะครับแต่ว่ากระดูกมวยยังเป็นรองเยอะนะครับ อายุแค่สิบเก้าปีนะครับผมให้ทางผึ้งหลวงนะครับ ความอึดของหน้าท้องลำตัวนะครับ เหลื่อมอยู่นะครับสิบเก้าคะแนนนะครับให้ทางอาคิฟสิบแปดคะแนนนะครับ มาดูหัวข้อที่สี่นะครับ รูปร่างช่วงชกนะครับถือว่าคู่นี้ มีความสูงต่างกันพอสมควรนะครับอาคีฟสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรนะครับ ส่วนทางด้านผึ้งหลวงนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับห่างกันเยอะพอสมควรนะครับ ผมให้ทางอาคีฟนะครับเหนือกว่านะครับในข้อนี้นะครับความสูง รูปร่างช่วงชกจะดีกว่านะครับให้สิบเก้าคะแนนนะครับให้ทางผึ้งหลวงสิบเจ็ดคะแนนนะครับ มาดูหัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อที่ห้าจังหวะฝีมือในการออกอาวุธ ถือว่าผึ้งหลวงนะครับฝีมือในการการออกอาวุธนั้นดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ความรวดเร็วเป็นรองอาคิฟ นะครับ อาคิฟจะออกสเต็ปหมัดได้ดีนะครับแล้วก็มีศอกด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกเตะนะครับ ก็ถือว่าการออกอาวุธทั้งคู่นะครับสูสีกันนะครับโดยรวมแล้วนะครับสูสีกันมากๆนะครับ ทางผึ้งหลวงนะครับอาวุธจะเยอะกว่านะครับทางอาคิฟก็ออกหมัดได้ดีนะครับสเต็ปหมัดดี กว่านะครับแล้วก็มีลูกเตะนะครับ แล้วก็มีเข่าด้วยนะครับก็ครบเครื่องเหมือนกันนะครับ โดยรวมนะครับ ให้คะแนนในหัวข้อนี้นะครับสิบเก้าคะแนนเท่ากันนะครับท่านผู้ชมผึ้งหลวง ให้สิบเก้าคะแนนนะครับทางอาคิฟก็สิบเก้าคะแนน นะครับเหมือนกันเลยนะครับ คะแนนเท่ากันนะครับ มาดูคะแนนรวมนะครับ ทางด้านผึ้งหลวงนะครับได้ไปเก้าสิบสองคะแนนนะครับทางอาคิฟ ได้ไปเก้าสิบสี่คะแนนนะครับก็ถือว่าสูสีนะครับ โดยรวมแล้วสูสีนะครับโดยที่รวมคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับจากห้าหัวข้อนะครับ แต่ละหัวข้อก็คะแนนเต็มยี่สิบนะครับ เมื่อรวมคะแนนนะครับสรุปอีกครั้งนะครับผึ้งหลวงได้เก้าสิบสองคะแนนนะครับอาคิฟ ได้เก้าสิบสี่คะแนนนะครับ จากคะแนนนะครับอาคิฟจะเหลื่อมอยู่นิดๆนะครับท่านผู้ชมก็สูสีกันนะครับถ้าผึ้งหลวงนะครับไม่โดนหมัดโดนศอกก่อนนะครับ ก็จะชนะไปในที่สุดนะครับแต่ถ้าพลาดนะครับโดนหมัดโดนศอก ของอาคิฟนะครับ ก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีนับน็อกได้นะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าผ่านไปได้นะครับผึ้งหลวงนะครับ ก็จะ ชนะคะแนนไปในที่สุดนะครับแต่คะแนนรวมนะครับ อาคิฟเหนือกว่าอยู่สองคะแนนนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับในใต้คลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับความคิดเห็นแต่ละท่านนะครับมุมมองนะครับในมวยคู่นี้ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับว่าใครจะชนะนะครับผึ้งหลวงจะกลับมาฟอร์มเจ๋งได้หรือไม่นะครับส่วนอาคีฟจะรักษาสถิติชนะรวดของตัวเองได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแสดงความเห็นเข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับถึงอย่างไรก็ตามนะครับถ้าผลการชกจะออกมาอย่างไรก็ตามนะครับผมขอขอเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับแล้วก็ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ